สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับทุกคนสามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพราะว่าในช่องทางทุกๆช่องทางของเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำทั้งในเรื่องของข่าวสารในเรื่องของเทคนิคการลงทุนหรือมุมมองต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทองคำมานำเสนออยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนนะครับสัปดาห์นี้อย่างที่เกริ่นมาก่อนหน้านี้ไว้แล้วครับว่ามีเหตุการณ์สำคัญที่ต้องติดตามเยอะมากมายนะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็การประชุมเฟดเมื่อคืนนี้ก็เสร็จสิ้นไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับภาพต่างๆก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าแนวโน้มราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับเดี๋ยวผมพูดกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดมาดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีแล้วก็ทาง ชายนิ่งโกลด์เลยครับว่าทรัมป์ขึ้นมานโยบายต่างๆจะกดดันราคาทองคำได้มากน้อยแค่ไหนทิศทางการแมนของเฟดหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับ
สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำก็ได้ผ่านพ้นเหตุการณ์ใหญ่สองสามสองเหตุการณ์มานะครับ เอาทีละเหตุการณ์ก่อนเลย
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาได้ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
ทองคำจะไปยังไงครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือการที่เขามีโอกาสครองทั้งสองสภา ถึงแม้ว่าตอนนี้คะแนนเขายังนับไม่เสร็จเนาะแต่ว่า
อืม
Senate เรารู้แน่ๆแล้วอะว่า Republican ครอง
ครับ
แล้วก็ House ตอนนี้คะแนนเขานำนะ
ครับ
แม้ว่า แม้ว่านำอาจจะแบบทิ้งห่างไม่เยอะแต่นำ
อืม
ซึ่งในประวัติศาสตร์มัน มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ปกติก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ
<chuckles> ครับ อ่าอ่า
ตอนนี้ก็คือ สองหนึ่งศูนย์ ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เราก็คิดว่ามีโอกาสนะที่ครองสองสภา ถ้าครองสองสภาเนี่ยแปลว่านโยบายต่างๆมันง่าย
อืม
ถ้านโยบายต่างๆผ่านง่ายมันจะเข้าทางดอลลาร์
อืม
ดอลลาร์มันจะแข็ง มันอาจจะกดราคาทอง เวลาที่เขาพักก็จะพักได้นานหน่อย
ครับ
อันนั้น อันนั้นคือเคสอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเฟดเลย
อืม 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 เอา เอา เอาเรื่องนโยบายก่อน เอา เอาทีละเรื่องเลยสอง
ค่ะ
สองอย่างที่มัน drive ราคาทองคำมา สงครามจะยุติไหมครับ ครับ
สงครามเราจะเห็นว่าในสมัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในอดีตเนี่ย เขาต้องการที่จะยุติ เขาไม่ต้องการที่จะก่อนะคะ เขาต้องการที่จะหยุดสงครามเพื่อกลับมาทำการค้า
อืม
เพื่อกลับมาทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นในเคสนี้พฤติกรรมเขาไม่น่าจะเปลี่ยน ตอนนี้สงครามที่มันยังมีหลักๆอยู่ ก็คือรัสเซียยูเครนที่ยังคงมี
อืมอืมอืม
ถ้าจะหยุดมันจะมีวิธีการหยุดแบบสองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบ่งแยกดินแดนให้เงียบไปเลย
อืม
ใครจะได้ใครจะเสีย แต่ส่วนใหญ่ยูเครนน่าจะเสียนะ เพราะว่าผลประโยชน์ที่มีต่อสหรัฐมันน้อยไงคะ
ครับ อือฮึ
แต่เขาก็จะไม่ทำให้รัสเซียรู้สึกว่าได้ไปแล้วจะเบ่งกล้ามกับเขาได้ เพราะอย่าลืมว่ารัสเซียก็เป็น เป็น step เดียวทางเดียวกับจีนน่ะ ถ้ารัสเซียชูขึ้นมาจีนก็ชูเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งจีนเป็นคู่แข่งของอเมริกา เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีวิธีการอะ แบ่งยังไง
อืมอืม
แบ่งยังไงให้รู้สึกว่ารัสเซียก็ไม่ได้พาวมากนะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วมันไม่ได้จบแบบคุณวินนะ อันนี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง หรือถ้าไม่แบ่ง คุณตกลงว่ามัน มันไม่แบ่งมันยาก มันก็ต้องมีวิธีการทำให้รู้สึกว่ามันตุ้มตามแล้วมันจบ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้คือในเคสสงครามยู
อือฮึ
ยูเครนกับรัสเซีย แต่ถ้าอิสราเอล เราคิดว่าอิสราเอลอะมัน มันมีโอกาสที่จะยืดเยื้อต่อ เพราะว่ามันพัวพันกับ
ครับ
back หลาย ๆ หลาย ๆ ส่วน อย่างเช่นอิหร่านก็มีพันธมิตรเยอะไง
อืม อืม
อิหร่านมีพันธมิตรที่เป็น
อือฮึ
เอ่อ มัน มันไม่ใช่ที่เราเห็นกัน ก็คือกองกำลังซุ่มอะ
ครับ ๆ กลุ่มกลุ่ม
เยอะ
กลุ่มอิสระที่เขาสนับสนุนอยู่
อาเพราะเพราะฉะนั้นการกวาด การกวาดล้างมันไม่ได้จบง่าย ๆ มันน่าจะยืดเยื้อในประเด็นนี้ของอิหร่านนะ น่าจะยืดเยื้อ
อืม อือฮึ ๆ กว่าที่ทรัมป์จะสาบานตนเนาะ ก็ประมาณปลาย
ค่ะ
ปลายกรกฎาถูกไหมครับ สาบานตนรับตำแหน่ง
ค่ะ
เออ ระยะ ระยะอีกประมาณสัก เดือนสอง เดือน หรือว่าระยะช่วงเปลี่ยนถ่าย สงครามมันจะยังมีความระอุไหมครับ หรือมันจะนิ่ง ๆ เพื่อรอให้ทรัมป์รับตำแหน่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันเลยว่าจะเอายังไงกันต่อ
เอ่อ ทรัมป์เนี่ยเขามีวิธีการกระตุ้น ทุก ๆอย่าง
อืม
ตอนเนี้ยเขาถือไพ่ในมือว่าเขาเป็นประธานาธิบดี ว่าที่ ใช้คำว่า
อาว่าที่อืม
ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่
ๆ
สี่สิบเจ็ด ไพ่ที่เขามีในมือคือสื่อ Social ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้สาบานตนนะ
อา ครับ
ในอดีตเนี่ย Twitter ใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยเป็น
<chuckles> ใช่ ๆ
TikTok และ TikTok คนดูเยอะ เราเราเพิ่งเห็นเขานะเข้าไปร่วม
อืม
TikTok ตอนเดือนมิถุนาปีนี้
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยใน ในยุคของเขาเนี่ยเขาแบน TikTok จีนมาตลอด
ใช่
เพราะมันโจมตี แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดเด็กวัยรุ่น
อืม
คนกลางคนเนี่ยเขาไปเล่น TikTok เนี่ย ทรัมป์จะเข้ามาสู่ TikTok แต่ไปแบนเรื่องอื่นนะ มันทำกันได้ไหม
อืม ๆ
อันเนี้ยไม่แน่ใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ใน TikTok วาทกรรม วาทศิลป์อะไรต่าง ๆ เนี่ย มันจะอยู่กับ Twitter TikTok แล้วมัน แล้วทรัพย์สินมันสามารถเด้งขึ้นเด้งลงในวาทกรรมก่อนการปฏิบัติจริงได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า
อืม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือว่าตั้งแต่วันที่เขาชนะนี่แหละ ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่จะสร้างผันผวนได้ ได้คำพูด ไม่ใช่การปฏิบัติจริง
ไม่ใช่นโยบาย
ใช่ ยังไม่ใช่นโยบายจริง นโยบายจริงจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาสาบานตน
หรือเปล่าอืม
ค่ะ
อืม ๆ ๆ ๆ คือ คือเขาจะนโยบายจริงจะผ่านไม่ผ่านหรือจะอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าแค่ความคิดของทรัมป์เหมือนตอนที่เขาเล่น Twitter เนี่ยสมัย
ใช่
สี่ ปีที่แล้วจำได้เลยนะ เขาแค่มีเห็นอะไรกับจีน
ใช่
จะอย่างงู้น จะอย่างงี้เนี่ย โอ้โฮ ราคาสินทรัพย์ผันผวนกันระเนระนาดเหมือนกันถูกไหมครับตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ สามารถผันผวนได้เลย
อืม ๆ อีกเรื่องหนึ่ง เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ทรัมป์อยู่ ส่งนโยบายการค้ากำแพงภาษีต่าง ๆ นานา ผมเห็นนโยบายที่เขาจะทำคร่าว ๆ คือเรื่องของภาษีเลย ตรงนี้จะส่งผลต่อตลาดทุน ตลาดเงิน ตลาดอะไรยังไงบ้างครับ
คือคำพูดเขาก็คือ American First Again
อืม
คำว่า American First Again เนี่ย First ยังไงให้ดอลลาร์มันแข็ง First ยังไงให้คนอเมริกันได้ประโยชน์ ถ้าในเรื่องของแง่ภาษี ภาษีภายในประเทศก่อนนะคะ ถ้าภาษีภายในประเทศเนี่ย เขาต้องการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจ เพราะว่านักธุรกิจเนี่ยจะเอื้อประโยชน์ต่อการจ้างงาน
อืม
ที่เขาลดภาษีจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็คิดว่าใน ในความคิดเขานะ แต่ปฏิบัติจริงมันจะยาก
อืม
ในความคิดเขาคิดว่าถ้าลดภาษีให้ธุรกิจ ธุรกิจจะจ้างงานมากขึ้นเวลาจ้างงานมากขึ้น
ครับ
ปูไง จ้าง การจ้างงานมันดี เศรษฐกิจมันจะดีตาม
อาๆๆ อา อะฮะๆ
อันนั้นมันจะทำให้ดอลลาร์แข็ง เพราะภายในมันดีแต่การปฏิบัติจริงมันจะยาก
อืม
ในแง่ของ
อืม
อัตราภาษีที่มีต่อจีนจะบอกว่าเราไม่อยากพึ่งพาจีนอ่ะเราจะเก็บภาษีนำเข้าเยอะๆเพราะเราไม่อยากขาดดุลการค้ากับจีน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคุณผลิตสินค้าให้ต้นทุนต่ำกว่าจีนได้ไหม
อา ใช
ถ้าผ่ลิตต่ำกว่าจีนไม่ได้ มันจะผลกระทบมันจะกลับมาสู่เงินเฟ้อของอเมริกาที่มันจะสูงขึ้นจากราคาสินค้าที่สูงขึ้น เวลาผลิตเองใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งการเก็บภาษีของจีนเนี่ยเราต้องไปดูว่าเขาจะเริ่มทำทันทีไหม
อือฮึ
ถ้าเริ่มทำทันทีแปลว่าเราจะนับเวลาถอยหลังที่เงินเฟ้อมันจะเด้งขึ้นของอเมริกานะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหากับเฟดอีกว่าเออเส้นทางการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่ง่าย
อืม ครับ อือฮึ
ค่ะอันนี้คือในแง่ของภาษีนะ มันจะมีทั้งส่วนดี ส่วนดีคือภายในมันจะรับข่าวจากประเด็นของภาษีธุรกิจก่อน
อืม
แล้วผลสุดท้ายภาษีสินค้ามันจะยังมันจะยาวนานกว่านะ ธุรกิจมันเป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นจ้างงานการจ้างงาน
ครับ
แต่
อืม
ภาษีที่เขาอุปโภคบริโภคกันในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่จะไปหักล้างกับเฟดที่มีผลกับทองนี่แหละ
อืม
ตรงนั้นมันจะหนักหนากว่า
ครับ อือฮึ ของทรัมป์มีอะไรที่ต้องอยากให้จับ ให้จับตาพิเศษอีกไหมครับ?
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนโยบายภาษีหลักๆ แล้วก็เรื่องเอ่อกับต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องสงครามเป็นทางอ้อม
อืม
เป็นสงครามทางอ้อม
อา
แต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์โดยตรงณทันทีเวลาที่เขา action
ครับ อันนี้นี่
ณทันทีเอาตัวนั้นเป็นเป็นสิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็คือ สอง เรื่องที่เราพูดคุยกันก่อน กันก่อนหน้านี้เลยเนาะ ก็คือเรื่องของสงครามกับเรื่องของการค้าเนาะ คราวนี้ทองคำเอาเฉพาะปัจจัยทรัมป์อย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ทองคำตอนนี้ทรัมป์มา Shining Gold มองยังไง มันจะไปยังไงต่อทองคำ แล้วไม่ ไม่คุยกับเฟดนะ เอาเฉพาะทรัมป์อย่างเดียวก่อน
อ่า
อะฮะ
เราเห็นเอฟเฟกต์แรกแล้วที่เราบอกว่าถ้ามาสองสภาทองจะทิ้งนี่เกิดขึ้นแล้ว เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเรื่อง
อาแต่ไม่ลึกใช่ไหมคุณวิโรสินี
ยังยังยังไม่ลึกค่ะยังไม่ลึก อันนี้คือเอฟเฟกต์รับข่าวว่าโอกาสสองสภาอันนี้แค่ทิ้ง
แค่เตือน
แรก แค่ทิ้งแรกเขาเรียกว่าแค่ทิ้งเตือน
ครับ
แต่ทีนี้พอทิ้งมาปุ๊บเทรนมันเสีย ตอนนี้ภาพรวมรายเดือนมันมีโอกาสที่จะเสีย
อืม
แปลว่าการพักมันอาจจะไม่ได้พักแค่นี้
อือฮึ
มันอาจจะมีพักอีก แต่ว่าเทรนใน time frame ใหญ่ๆ ที่เรามองว่าเป็นขาห้ามันจบหรือยังเราบอกว่ายังไม่จบ แปลว่าเขาพักเพื่อจะกลับขึ้นมาใหม่
อืม
แต่การกลับขึ้นมาใหม่มันจะแรงหรือเปล่า มันต้องผนวกรวมกับว่า big big boss อะค่ะ big boss คือ
อือฮึ
คือทรัมป์กับ big boss อีกส่วนหนึ่งคือประธานเฟด
อืม
ยังเป็นคนเดิมหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่า big boss เนี่ยเป็นคุณทรัมป์อยู่คู่กับพาเวล
อืม อืม
นโยบายมันจะขานกัน คุณทรัมป์อยากให้ประเทศมันเติบโต
อาเข้าใจครับ
แต่อยากลดเงินเฟ้อ
อืม อืม
เวลาประเทศเติบโตดอลลาร์มันจะแข็งแต่อยากลดเงินเฟ้อ เอ้ยแต่อยากลดดอกเบี้ย
ครับ
ดอกเบี้ยเพื่อให้ทองมันขึ้น
<chuckles> ครับ
ให้ให้เศรษฐกิจมันมันไปอย่างเดียว
อืม มันเป็นมันสวนทางกัน
ซึ่งมันสวนทางกัน ถ้าเกิดเป็นคุณพาเวลเขาไม่ยอมอยู่แล้ว
อืม อา
เมื่อวานเขามีการส่งสัญญาณแล้วนะว่าคุณทรัมป์มาเขาก็ไม่ลาออกนะ
อา ใช่
ซึ่งซึ่งตามสิทธิ์ของประธานาธิบดีเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะปลดหรือแต่งตั้งแต่มีสิทธิ์แค่เสนอชื่อ
ปลดอืม ๆครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณพาเวลยังอยู่ การที่ทองมันจะเด้งกลับไปแรงๆ ไปเร็วๆ แรงๆ สูงๆ เพราะเรื่องนโยบายการเงินเนี่ย มันจะได้น้อยลงกว่าเดิม
อ๋อเขาเขาเหลือเวลากี่ปีอะคุณคุณวิรุษณีจำได้ปะของพาเวล
คุณพาวเวลเขาเข้ามาในยุคของคุณโจไบเดนเนาะ
อ่า
สี่ถึงหกปีก็ใกล้แล้วนะใกล้ใกล้ใช่ใกล้จะเปลี่ยนแล้วใกล้จะเปลี่ยนแล้วน่าจะปีหนึ่งได้ไหมปีหน้าหรือเปล่า
ก็ใกล้แล้วนะใช่ไหม อ่ะ ผมผมจำได้ว่าตอนนั้นมันมีมันมันมีสักครึ่งเทอมของคุณไบเดนมั้งแล้วก็แล้วก็แล้วก็แต่งตั้งแต่งตั้งต่ออีกอีกวาระหนึ่งไงเนาะ
ไม่แน่ใจนะตัวเลข ใช่ใช่ ค่ะ
น่าจะเร็วๆนี้นะถูกไหมของพาเวลอาจจะมีการเปลี่ยนประธานเฟดได้
ปีหรือสองปีอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับครับอ่าอย่างของทรัมป์เองโอเค step แรกลงมาสักหกสองหกห้าศูนย์ ถูกไหมครับเมื่อวานสองของสองหกสามศูนย์สองหกสามศูนย์ถูกไหมครับเมื่อวานนี้แนวโน้มมันจะไปลึกขนาดไหนคุณพิศนีถ้าเกิดมันจะพักตัวในในส่วนของทรัมป์
ใช่ ตอนนี้เรายังมองที่ สองพันหก สองพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนั้นก่อนแล้วจริงๆไม่อยากให้หลุดต่ำไปกว่านั้นเพราะมันจะเริ่มน่ากลัว
อืม อือหือ
ถ้าหลุดต่ำไปกว่านั้นเพราะว่าเราต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเทคนิคมันจะเสียไหมในภาพใหญ่
อืม
ถ้ามันเสียในช่วงระหว่างเรารอการเปลี่ยนผ่านนโยบายของทรัมป์กับเฟดที่เขางัดข้อกันอยู่มันจะช่วยไม่ได้มันจะต้องทิ้งไปตามเทคนิคก่อน
อืม อืมอืมอือหือตรงตรงนี้คือจุดที่ที่ต้องเฝ้าระวังถูกไหมครับ
ใช่จุดที่ต้องเฝ้าระวังคือจริงๆจุดเปลี่ยนมันคือ สองพันห้าร้อย นะแต่เบื้องต้นก่อนเบื้องต้น
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่อยากให้หลุด
เป็นสัญญาณเตือนว่างั้นเถอะถูกไหมสองวัน
อยากให้ เป็นเป็นสัญญาณเตือนอย่างนี้ยังไม่อยากให้หลุดยังอยากให้พยุงแล้วก็ไซด์เวย์ออกข้างหรือดีดกลับขึ้นไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก่อน
อืมโอเค มาเฟดเมื่อคืนนี้ท่าทีของเจอโรมพาวเวล ส่งสัญญาณอะไรยังไงบ้างครับ
เขา เขาดีตรงที่ว่าเขาลดดอกเบี้ยต่อเพราะเขามองว่าทรัมป์เพิ่งเข้ามายังไม่มีผลกับตลาดเงินจริงๆยังไม่มีผลกับพฤติกรรมจริงๆเขาลดดอกเบี้ยต่อแล้วเขามีโอกาสที่จะลดรอบหน้าแต่ปีหน้าเนี่ย
อืม
เขาใช้คำพูดว่าเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะเกิดขึ้นเมื่อใดและมีสาระอะไรไอ้คำประโยคนี้แปลว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตาม
อืม
ตามปัจจัยที่เขาอิงก็คือการจ้างงานมันเปลี่ยนไหมแล้วก็เงินเฟ้อมันเปลี่ยนไหมถ้าทุกอย่างเปลี่ยนเขาพร้อมเปลี่ยนถ้าเขายังอยู่ในตำแหน่งต่อนะคะเขาพร้อมเปลี่ยนเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัวจุดเปลี่ยนของทองเลยว่าเวลาที่เขาลงเขาจะกลับได้เร็วและแรงหรือเปล่า
อืม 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 <chuckles> ครับ
แต่ถ้าในทางกลับกันนะถ้าทำเขาเปลี่ยนประธานเฟดได้เป็นคนของเขาทองจะขึ้นได้แรงมากเลยนะ
อืม อืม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 เอ้ยน่าน่าสนใจนะประเด็นนี้
ค่ะทองจะขึ้นได้แรงมากจากที่เราเคยมองสามพันมันจะไกลกว่านั้นแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นคุณพอเวลกับทรัมป์เขาคานกันอย่างเงี้ยแล้วคุณทรัมป์เปลี่ยน ความคิดของคุณพอเวลไม่ได้ว่าจะต้องลดดอกเบี้ยไปตลอดรอดฝั่ง บางทีเราอาจจะต้องเห็นคำว่า stagflation
อืม
หรือ stagflation หรือภาวะเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยง recession อะกลับเข้ามาเป็นประเด็นเป็นประเด็นร่วมเพราะนโยบายของคุณทรัมป์ที่สุดโต่งนโยบายของคุณเฟดที่พยายามดึงมันจะคานกัน
อืม อืมอืม
มันจะเห็นมันจะเห็นภาพแบบนี้ซ้อนกันไปด้วย
อืมฮึ
แต่มันจะซ้อนแล้วมันไม่สุดไปสักทางหนึ่งที่รู้สึกว่าทองมันจะต้องฉีกแรงมากแบบขึ้นแรงมากเหมือนทรัมป์เปลี่ยนประธานเฟดได้
อือ คือผม ผมฟังเมื่อคืนท่าทีของแก ดูก็เหมือน ดูเหมือนจะหนุนทองคำเหมือนกันเนาะ คือเพียงแต่ว่า โอเค ยังยืนยันว่า เฟดก็ยังคงจะปรับลดต่อตามตัวเลขเศรษฐกิจ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็
ในระยะสั้น
เออ <chuckles> ใช่แต่
ในระยะสั้นเพราะตัวเลขมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระยะสั้นได้ เขาก็เลยยืนหยัดว่าเขาลดต่อ พอระยะสั้นมันเป็นอย่างนั้น แต่พอคุณทำเข้ามาจริงๆ มันจะไม่ มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เพราะพอคุณทำเข้ามาเศรษฐกิจมันเดินต่อนโยบายอะไรที่ที่ถูกดึงเป็นเป็นระดับแรกๆเรื่องภาษีแน่นอน
อืม
เรื่องภาษีถูกดึงเป็นระดับแรกๆ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อไหม ถ้าเกิดคุณลดภาษี แปลว่ารายได้ของรัฐบาลของฝั่งอเมริกามันจะลดลง
ครับ
ถ้ารายได้ลดแล้วนโยบายของคุณทั้งหลายแหละมันกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะมันจะหาเงินที่ไหน ไปบีบบังคับเฟดไหมลด
อืม
balance sheet ที่เฟดกำลังลด balance sheet อยู่ทุกวันนี้มันมันเยอะเกินไปไหมมันก็จะบีบเฟดอีกไงคะ
อา เข้าใจ ๆ
กระตุ้นเรื่องอื่น
อืม อย่างงี้ทองคำใน Overall มองยังไงดีครับ ร เอา เอาระยะสั้นระยะกลางก่อนดีไหมครับว่ามันจะไปยังไงครับ?
ระยะสั้นเรามองว่าพักฐานรักพักฐานได้อยู่นะคะ ระยะสั้นมองว่าพักฐาน แต่ว่าระยะกลางกับยาวเราเชื่อว่าพักฐานแล้วกลับขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าขึ้นแรงหรือไม่แรงอย่างที่บอกประธานเฟดยังเป็นใคร
โอเค
นั่นคือขึ้นแรงหรือไม่แรง
กรอบระยะ กรอบระยะสั้นให้เท่าไรดีครับ?
วันนี้เราเป็น rebound เล่น short
ครับ
จุด short มันเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อเช้านะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้า เหรียญ
อืม
ตอนนี้เขากำลังพยายามลง ให้เราสังเกตหลุดรับแรกเขาหลุดละ ถือ short ต่อ มาดูที่ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ถ้าเขาหลุดถือต่อ เราอาจจะได้เห็น new low ในคืนนี้ new low ต่ำกว่าจุดเมื่อวานนะ
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่หลุด แปดสิบห้า ให้ปิด short รอ rebound เด้ง
อืม
short ใหม่
อืม เด้ง จะเด้งกลับมาเหนือ สองพันเจ็ดร้อย ไหมครับ?
มันก็มีโอกาสค่ะ มีโอกาสเด้งเหนือ สองพันเจ็ดร้อย คือตอนนี้กรอบด้านบนน่ะเขากว้าง
ครับ
เวลาที่เขาจะกลับไปเปลี่ยนเทรนจากที่เทรนมันเสียให้ขึ้นได้ เขาจะต้องปิดสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่
อืม
แปลว่าเขาสามารถเด้งขึ้นแล้วลงมาก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสมมติคนที่มี
อืม
short แล้วปิดตาม step ถ้าเวลาเขาเด้งมาใหม่ เวลาที่เขาหลุด แปดสิบห้า เขาจะเด้งมาไม่สูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้า แต่ถ้าเกิดเขาไม่หลุด แปดสิบห้า เขามีโอกาสที่จะเด้งสูงกว่า ให้เป็นแนวถัว สองเจ็ดหนึ่งเก้าถึงสองสาม เป็นแนวถัวเฉลี่ย
ครับ
ได้อยู่
ระยะกลางครับ ระยะกลางกรอบให้เท่าไรดีครับ?
สองพันหกร้อย กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
นี่คือแนวรับ
ระยะกลาง
อะฮะ แนวต้านน่ะครับ
แนวต้านตอนนี้ไม่ควร ถ้า ถ้าเขาจะพักอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้าอีก เราไม่ควรเบรกทะลุ
อืม
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ สามสิบแปด เหรียญ
อืม
นั่นคือเป็นแนวต้านแข็งที่เราให้ไว้ค่ะ ถ้าเกิดทะลุเทรนมันจะเปลี่ยนกลับมาขึ้นเหมือนเดิม
ปีนี้จะเห็น New High ไหมครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ทะลุไหมครับปีนี้
New High เราคิดว่าเห็น แต่ว่าจะได้ไกล
อ๋อ ยังยังมีโอกาสใช่ไหม ยังมีโอกาสใช่ไหม
ยัง ปี ปีนี้ไม่แน่ใจ ปีนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อปีนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่า ปีหน้าเนี่ยยังมีโอกาสเห็น
อาๆ
แต่ปีนี้ไม่แน่ใจ
ๆ ๆ อะฮะๆ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาพักเดือนนี้เดือน เดือน เดือนสิบเอ็ด
พฤศจิ อะฮะ
อันนี้เดือน สิบเอ็ด มันก็เหลือเวลาประมาณเดือนกว่าๆ นโยบายของเฟดมันยัง มันยังผันผวน มันยังผันผวนอยู่ แล้วตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกสัปดาห์หน้าเนี่ย มันเป็นปัจจัยร้ายเลยที่บอกว่าทองมันจะพักต่อไปอีกกี่สัปดาห์
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นน่ะ เงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันตอนนี้มันนิ่งๆก็จริง แต่
อืม
เวลาที่ช่วงที่เขาหาเสียงมันมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเบาๆเข้าไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อืม
ที่เงินเฟ้อรอบนี้จะออกมาแล้วมันเด้งขึ้น แต่อาจจะไม่ได้เด้งแบบน่าตกใจ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ลดลงอะ ถ้าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นจริงๆ
อืม
แปลว่าทองมันยังพักอีก
ครับ อ๋อ ก็ถือว่าน่า
ถ้าทองมัน มันมีจุดพักเป็นรอบเฟดจะต้องตัดสินใจยังไงว่าเงินเฟ้อมันเด้งขึ้นแล้วรอบหน้ามันจะมีตัวจุดเปลี่ยนอะ เราก็เลยไม่คิดว่า
อืม ๆ
เราอาจจะได้เห็น นิวไฮในปีนี้ หรือเปล่า
อือ
นี่คือความไม่แน่ใจ
อา ๆ อีกอย่างหนึ่งผมว่าต้องดูอิทธิฤทธิ์ของโดนัลด์ ทรัมป์ด้วยเนาะ หลังจากที่ ผมว่าหลังจากแกเหนื่อยจากหาเสียงก็อาจจะพักสักสัปดาห์หนึ่งไหม หลังจากนั้นก็คงจะมี action อะไรออกมาแล้วนะ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ ทั้งในเรื่องของความขัดแย้ง อะไรงี้ คุณ <unintelligible> เป็นไปได้ไหมครับ
ก็ ก็คิดว่าเขา เขาน่าจะพักแหละ เพราะดูนิ่งๆ
<chuckles> อะฮะ ก็พักรอเตรียม
พักเพื่อกลับเข้ามาไฟท์เต็มที่
อืม
หลังจากพร้อม เพราะ American First Again มันน่าจะต้องใหญ่กว่ารอบที่แล้วอะ รอบที่แล้วเขามีประสบการณ์
ครับ อือฮึ
First อะไรที่มันทำได้ทำไม่ได้ รอบนี้เขาน่าจะเหมือนที่เขาหาเสียงที่บอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายอะ ที่แผนการหาเสียงเขาดูดุเดือดมากจริงๆ
อืม
คิดว่าเขามีแผนการ ดำเนินงานเมื่อเขารับตำแหน่งอะไรจะเป็นคิวแรกเลยที่เขาจะเคลียร์
อืมอืม อืม อืม อือฮึ อือฮึ อะ ทองไทยนิดหนึ่งคุณวิโรสินี
ค่ะ
ยังไงกันต่อดี
ทองไทยมีโอกาสที่จะพักต่อนะ ถึงแม้ว่าบาทจะอ่อน แต่เราก็มองว่า Gold Spot พักได้ พักได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดเล่นสำหรับนักทุนที่สะสมให้แค่คิดแบบนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปรอสะสมกันใหม่ แต่ระหว่างนี้อะไรที่เล่นรอบได้ให้เล่นรอบไปก่อน
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเขามา สี่สามสามร้อย เขาเด้งไปหกร้อย เมื่อวานเขาเด้งไปประมาณห้าร้อยกว่าเนี่ย คือแนวเล่นรอบ
ใช่ๆ
และราคาแบบนี้มันจะมาซ้ำๆ เพราะมันเป็น sideway down กดลง
อืม ๆ
มันมีโอกาสจะได้เห็น สี่หมื่นสามพัน หรือต่ำกว่านั้น ทีนี้ในระหว่างนี้จุดพวกนี้มันเป็นจุดที่น่าเก็บในระยะยาวทั้งหมด
ครับ
แต่มันจะไม่ขึ้นเลยไงคะ มันมันจะลงแล้วเด้งให้ขายแล้วลงใหม่แล้วเด้งให้ขายอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นระยะกลางอาจจะสปิตตัวเองเป็น
อืม
เป็นกึ่งเล่นรอบ
เข้าใจ
กึ่งเล่นรอบกึ่งแบ่งเก็บ อ่ะเป็น
อืม
เป็นแบบนั้นก็คือเราจะเข้า สี่สาม สองร้อยห้าสิบ ช่วง ช่วง สามร้อยถึงสองร้อย ก็เฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ นี่แหละ แล้วก็ take profit
อืม
สี่สาม ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ลงมาแบ่งเก็บ สี่หมื่นสามพัน take profit เป็นรอบ รับมันจะต่ำลง
อือฮึ
ต้านมันจะต่ำลง
ครับ หลุด สี่หมื่น ไหมครับ?
หลุดไม่คิดไม่คิดว่าหลุดนะ
<chuckles> ครับมันลึกไปใช่
คือคือฐานราคาไทยมันมันมันอยู่สูงกว่า สี่หมื่นสองพัน แล้ว
อืม
แล้วก็ในความเป็นทรัมป์เนี่ย
อืม
American First Again ดอลลาร์แข็งแต่บาทจะอ่อน
มันจะอ่อน ใช่
เพราะฉะนั้นบาทที่มันพยุงตรงเนี้ยเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะหลุด
ๆ ๆ
สี่หมื่น
อือฮึ
เวลาที่ gold spot มันพักแต่บาทมันจะอ่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลื่อมๆ สี่หมื่นสองพัน แต่ยังยังใจยังแอบคิดนะ
อืม
สี่หมื่นสองพัน จะไม่หลุด
อืม
ยังยังยังแอบคิดว่า gold spot มันมันแค่พักเพื่อกลับขึ้น อย่างที่บอกคือ
อา
สองห้าห้าศูนย์ มันไม่น่าจะหลุด
ครับ
ถ้าพักเพื่อกลับขึ้นแล้วในช่วงที่บาทมันอ่อนไปด้วย แล้วตัว spot มันกลับขึ้นมันมันนั่นแหละ มันไม่น่าจะหลุด สี่หมื่นสองพัน
อือฮึ
หรือสี่สองหกร้อย
แล้วคน
เนี่ย
แล้วคนที่เผลอตัวเผลอใจไปกดสัก สี่หมื่นสี่หนึ่งร้อยสองร้อย
อืม
ตรงนั้น จะทำยังไงดีครับ ถือกัดฟันถือต่อหรือว่า
เป็นเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ แต่คุณต้องมีไม้ถัวเฉลี่ย
อา
เพื่อให้ราคาต้นทุนมันต่ำ
อืม
คุณจะได้ออกได้เร็วขึ้น หรือสวิตช์ต้นทุนใหม่ได้เร็วขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดคือแนวโน้มอนาคตข้างหน้า ราคาทองมันมีโอกาสที่จะไปไกลกว่าจุดนั้น
ครับ
แต่แค่ว่าถ้าเกิดคุณเอาตัวเองออกจากราคาสูงได้เร็ว
อืม
คุณจะมาเล่นราคาต่ำและเล่นรอบมันได้ก่อน ก็จะเหมือนกับว่ามี
อา
cash flow เข้าออกบ่อยๆ มันจะรู้สึกดีกว่าไง
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดถามว่าจำเป็นต้องตัดขาดทุนไหมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่
อืม
ต้องมีไม้ถัวข้างล่างนะ เพื่อดึงต้นทุนมันลงมา
อือฮึ
อ่า
แล้วถ้าถามว่า เอ่อ ถ้าเกิดไม่มีกระสุนเพิ่มเติมแล้ว ถืออยู่ สี่หมื่นสี่
อืม
อีกนานไหม กว่ามันจะกลับขึ้นไปได้ ต้องเป็นสาม
ใช้เวลา
เดือนหก เดือนไหมคุณวศินี
อืมหกเดือนคงไม่มั้งคะ
อ้าวเร็วกว่านั้นใช่ไหม?
น่าจะ น่าจะเร็วกว่านั้นสามเดือนโอเคสองเดือนสามเดือนได้ไหม
อืม อืม
อาจจะคิดตรงนั้นอยู่ถ้าเกิดเขา sideway ออกข้างในรูปของการพักฐานของราคาไทยจริงๆ sideway ออกข้างเพราะใช้เวลานานเราเคยเห็น sideway กันมาหกเดือนก็เคยแต่รอบนี้
อาใช่ เป็นปีก็เห็นนะ
ใช่แต่รอบเนี้ยเขาเขาเขาดีดขึ้นมาให้เราเห็นแล้ว
ครับ
ว่าเขาไปได้เวลาเขาพักฐานเขาจะสั้นลงหกเดือนมันจะไม่ถึงมันจะสั้นลงกว่าเดิมแต่อันนี้อันนี้ขอดูเป็น
อืม ครับ
step by step แล้วกันว่ามันจะภายในสองเดือนกลับไหมหรือภายในสามเดือนกลับไหมค่อยๆดูอีกทีนึง
อืมๆ อืม อือฮึ แต่ว่ามันก็โชคดีอย่างนะคุณวศินี มันมาช่วงนี้มันช่วงแบบช่วง High Season ด้วยเนาะ อาจจะมีปัจจัยภายนอกอาจจะหนุนราคาทองคำเล็กๆไหมครับ ปัจจัยความต้องการ
อืม
Physical Gold อะไรพวกนี้ หรือว่าไม่ได้มีผลมากมาย
มีไหมมีในยุคของทรัมป์เชื่อว่ามีมีตลอดเวลามันมันมีอะไรที่กระตุ้นให้เรารู้สึกว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าเก็บตลอดเวลา
อืม อืม
อย่าลืมว่าในความเป็นบิตคอยน์เห็นบิตคอยน์ขึ้นอย่างเดียวก็ว่านโยบายของทรัมป์เขาหนุนใช่ไหมในความบิตคอยน์แต่เขาไม่มี
อาใช่ๆ ๆๆใช่ๆ
back สินทรัพย์ให้รู้สึกว่าเราเอาเงินไปทุ่มกับบิตคอยน์ทั้งหมดแล้วจะปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาที่บิตคอยน์เขาขึ้นมันจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าเราจะต้องเก็บทองคู่ไว้ด้วยอ่ะในคนที่เล่นบิตคอยน์บางบางกลุ่มนะ
อา ปลอดภัย อืม อา อะฮะๆ
เราก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะมันมันจะมีตัว react กลับมาที่ทองในหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่ว่ามันก็คงจะไม่อยากไล่ราคาสูงคงจะต้องรอให้พักฐานสักระยะแล้วถึงรู้สึกว่าเออน่าเข้ามา
อืม อือฮึ ตอนนี้ ถ้าเกิดแนะนำนักลงทุนเอง
ค่ะ
ให้ให้ให้แนวคิดยังไงดีครับในการลงทุนในช่วงการเปลี่ยนผ่านในรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พิจารณาเป็น อย่ามองไกลเยอะ
ครับ
<chuckles>
<chuckles> เข้าใจเข้าใจ
คือ คืออย่ามองไกลเยอะ เพราะว่าทุกอย่างมันพลิกผันและเปลี่ยนแปลง ขนาดคุณ Powell ว่าแน่ เขายังบอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่านโยบายอะไรจะเกิดขึ้นก่อนและสาระสำคัญเป็นยังไง เขายังใช้คำนี้เลย เพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าตั้งหวังเยอะกับ
อืม
กับเป้าว่ามันจะต้องเท่านั้นเท่านี้แน่ ๆ อย่างนั้น
อืม
ว่ามันจะต้องขึ้นไปสูงอย่างนั้นจริงๆในรอบพักอะ ถ้าเขามีจุดเปลี่ยนที่พักงานกับนโยบายบางอย่างที่คุณทรัมป์เขาเล่นก่อน
ครับ
สงคราม สงครามมาก่อน มันทองมันขึ้นก่อน แต่ถ้าไม่ใช่สงครามมาก่อนล่ะ เป็นนโยบายที่ American First ก่อน
อืม
เออ ตัวนั้นมันจะถูกกดให้ทองมันมันพักได้นานกว่าปกติ
อื มๆๆ
อา
อืมต้องดูว่าเขาจะเลือกเล่นอะไรก่อนถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ ต้องเลือก ต้องดูว่าเขาจะเลือกเล่นอะไรก่อน
อือฮึอือฮึมันมันมันจะไม่เหมือนกับสี่ปีที่ผ่านมาเลยนะที่เราจะเห็นแนวโน้มชัดเจนว่าโอเคมันต้องไปแบบนี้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 ถูกไหมครับมันมันจะยากขึ้นใช่ไหม
ใช่ของ สี่ ปีของคุณทรัมป์เนี่ย เขา ก่อนหน้าคุณทรัมป์ไม่เคยมีใครเล่นจีนแบบนี้
ครับ
มาก่อน
อื
เขาก็ทำทำเลย
มๆ
แต่พอรอบเนี้ยเขารู้สึกว่ารอบที่แล้วเล่นแล้วมัน มันไม่ ไม่ราบคาบอะเนาะ เขาจะต้องมีแผนการใหม่
<chuckles> ครับ
ให้มันสืบเนื่องจากนโยบาย
อืมยัง
สี่ ปีที่ข้ามมาอีก สี่ ปีที่เขาไม่ได้ใช้มันเลยอะ
อืมๆยังมีเรื่องติดใจอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ มีเรื่องติดใจ มีเรื่องติดใจ
อืม
เพราะฉะนั้นการวางเกม แล้วอีกอย่าง scenario ใน ใน ในสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
งานเปลี่ยนไปอือๆๆๆๆ
สินทรัพย์ในสมัยนั้นตอนนั้นบิตคอยน์ไม่ใช่ขนาดนี้
อาใช่ๆๆ
ตอนนั้นทองคำไม่ใช่แบบนี้
ครับ
แล้วก็เงินเฟ้อวิกฤตโควิดมันเป็นเรื่องที่ control ยาก แต่ตอนนี้ยุคทรัมป์ในยุคนี้มันไม่มีเรื่องที่
อา
control ยากในเรื่องของโควิดแบบนั้น
อา ครับอือฮึโอ้โฮเกมนี้น่าสนใจมากเลยนะคุณโรชีนะ
ใช่กับการกลับมารอบนี้ของคุณทรัมป์น่าสนใจจริงๆ เพราะว่าอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ เพราะเขาอายุ เจ็ดสิบแปด
อาผมว่าแกคงไม่เอาแล้วมั้ง <chuckles>
คงไม่ไหวค่ะคงไม่ไหวเพราะว่า
อาๆๆ
เจ็ดสิบแปด ถ้าจะสร้างประวัติศาสตร์ภายใน สี่ ปีนี้เขา แปดสิบสอง นะ
อาใชๆๆๆ
จนสิ้นสุ่ดวาระ เพราะฉะนั้น สี่ ปีนี้ประวัติศาสตร์ของเขา เขาจะทำเรื่องอะไร American First Again เนี่ย
อืม
คำนี้น่าคิดจริง
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณโรซินีครับ
ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือมุมมองของทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทั้งผลกระทบจากที่คุณทรัมป์ขึ้นมานโยบายเศรษฐกิจนโยบายการต่างประเทศและดูแล้วน่าจะกดดันราคาทองคำลงได้นะครับแต่ว่าจะลงไปได้ลึกแค่ไหนตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียว สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือจะไปถึง สองพันห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่านั้นเป็นไปได้หมดเลยนะครับขณะเดียวกันราคาทองคำไทยเองก็อาจจะมีการปรับลดลงบ้างก็อาจจะได้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอุ้มไว้บ้างนะครับแต่รอดูว่าจะอุ้มได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเรื่องของเฟดเองคุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเองจะกดดันเฟดมากน้อยแค่ไหนประธานเฟดระบุว่า ไม่สามารถปลดตัวเองได้แต่ว่าผลพวงจากการบริหารงานของโดนัลด์ทรัมป์เองทำให้เฟดก็ต้องมีการปรับนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยแล้วครับถ้ายังชะลอการลดดอกเบี้ยตรงนี้จะเป็นจุดที่ฉุดราคาทองคำให้ร่วงลงได้ต่อนะครับตรงนี้ต้องมารอดูว่าทางเจอโรมพาวเวลจะทำอย่างไรบ้างแต่ว่าทองคำระยะยาวแล้วยังแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับต้องรอดูว่าการพักฐานรอบนี้จะยาวแค่ไหนนี่คือมุมมองของทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายน์นิ่งโกลด์ bullion นะครับต้องขอบคุณมาด้วยที่มาร่วมพูดคุยกับ GoldAround ในวันนี้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ